สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาประกาศกระทรวงสาธารณสุขในเรื่องของการกำหนดให้การกระทำให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชงหรือพืชอื่นใดเนี่ยเป็นเหตุรำคาญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพูดคุยกันนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขาได้ออกประกาศฉบับนี้เนี่ยประกาศในราชกิจจานุเบกษา สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีผลบังคับใช้ ถัดจากวันประกาศนะครับก็คือมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบห้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ วันพุธที่ สิบห้า เป็นต้นไปนะครับ ในรายละเอียดสาระสำคัญเหตุผลของออกของการออกประกาศในเรื่องนี้นะครับ เนื่องจากว่า กระทรวงสาธารณสุขนะครับ กำหนดให้การกระทำเกี่ยวกับเรื่องของการทำให้เกิดกลิ่นควันกัญชากัญชงหรือพืชอื่นใดเป็นเหตุรำคาญอันเนื่องมาจากการใช้กัญชากัญชงหรือพืชอื่นใดในทางที่ไม่เหมาะสมเช่นสันทนาการซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อ ภาวะความเป็นอยู่โดยปกติสุขหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพโดยควันของพืชดังกล่าวข้างต้นจะมีอนุภาคขนาดเล็กที่สามารถเข้าสู่ปอดได้ด้วยการหายใจเอาควันเข้าไปทำให้มีความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยเช่นโรคปอดหอบหืด หลอดลมอักเสบเพื่อควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้อาศัยบริเวณใกล้เคียงหรือผู้ที่ต้องประสบกับเหตุนั้นสมควรกำหนดให้การกระทำให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชงหรือพืชอื่นใดเป็นเหตุรำคาญตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะครับ ซึ่ง ในประกาศฉบับนี้ในข้อสองเนี่ย คำนิยามคำว่ากัญชา กัญชาก็หมายความว่าพืชที่เป็นพืชล้มลุกมีลำต้นมีสีเขียวอมเทาใบเป็นแฉกเว้าลึกจนถึงโคนใบใบแต่ละแฉกยาวรีขอบใบจักแบบฟันเลื่อย อดอกสีเขียวมีสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะครับตรงนี้ความหมายของกัญชาส่วนความหมายของกัญชงเนี่ยก็หมายความว่า ไม้ล้มลุกที่มีลักษณะทาง พฤกษศาสตร์คล้ายกับกัญชา แต่ว่าลักษณะต้นสูงกว่าใบเรียวยาวและสีอ่อนกว่ากัญชานะครับมีสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทเหมือนกันนะครับ ทีนี้ต่อมาในข้อสามเนี่ย เขากำหนดให้การกระทำให้เกิดกลิ่นหรือควันกัญชากัญชงหรือพืชอื่นใดเว้นแต่พืชที่มีกฎหมายอื่นควบคุมอยู่แล้วจนเป็นเหตุให้เสื่อมหรืออาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยในบริเวณใกล้เคียงหรือผู้ที่ต้องประสบกับเหตุนั้นเป็นเหตุรำคาญตามกฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้นะครับถ้าเรา มีคนไปเสพและก่อให้เกิดความรำคาญนะครับก็จะผิดกฎหมายตามพระราชบัญญัติการสาธารณสุข นะครับ ประกาศฉบับนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ